สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนะครับ เกษตรอินดี้มาแล้วนะครับ วันนี้จะพามาเก็บผักอีตู่นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เช้านี้ไปดูกันเลยครับ เดินลงมานะครับ ขวามือก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่อปลาดุกนะครับ ตรงนี้ ที่จะทำที่เลี้ยงปลาดุกนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อกบนะครับ เพิ่งขุดเสร็จนะ ตัวนี้2 วันที่แล้ว ดูบริเวณรอบๆนะครับ สวนผักอีตู่ เช้านี้ก็จะพามาตัดนะครับ ผักอีตู่นะฮะ นี่ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย หลังจากที่ปลูกไว้หลายวันเลยนะครับตัวนี้ กำลังขึ้นสวยๆเลย นี่ครับ แปลงนี้กำลังขึ้นใหม่สวยๆเลยนะครับ ชุดนี้ เขียวขจีเลย นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ลำต้นนี้ โอ้โห สูงโด่ง สวยงามมากเลย นี่ครับ หลังจากที่ตัดมาแล้วนะครับ ต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะเอาไปล้างนะฮะ ล้างแล้วก็มัดนะครับ ทำมัดไว้ ครับ มัดประมาณนี้ สวยๆกันเลยนะครับ สนใจสั่งได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มานอนกับ